สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Healthy Homey นะคะ วันนี้เรามาทำน้ำราดข้าวหมูแดงกันนะคะ เป็นสูตรที่ทำง่ายอร่อยไม่ใส่แป้งค่ะ สูตรนี้เมื่อทำเสร็จแล้วสามารถเก็บแช่ตู้เย็นไว้รับประทานได้หลายวันนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ผสมแป้งค่ะ ก่อนอื่นเพื่อนๆก็เตรียมสามเกลอก่อนนะคะ ซึ่งจะมีรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยเม็ดนะคะ ปั่นรวมกันค่ะ ตั้งกระทะเตรียมผัดนะคะ ใส่น้ำมันลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็นำสามเกลอลงไปผัดให้หอมเลยค่ะ ใส่ซอสพริกลงไปสามช้อนโต๊ะนะคะ ประมาณสามช้อนโต๊ะค่ะ สูตรนี้ทำไม่เยอะนะคะ ทำใช้ประมาณสามครั้งค่ะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปหนึ่งถ้วยตวงนะคะ หรือจะใช้เป็นน้ำซุปก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีน้ำซุปก็ใช้เป็นน้ำต้มสุกเหมือนเราก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่ซอสปรุงรสลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงพะโล้ลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เป็นผงพะโล้สำเร็จรูปนะคะ เราซื้อมาจากบิ๊กซี แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวสามช้อนโต๊ะนะคะ เป็นน้ำตาลมะพร้าวละลายน้ำนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะใช้น้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย ชิมรสตามชอบนะคะ จะออกเค็มๆหวานๆ แล้วก็ พอเคี่ยวไปสักครู่หนึ่งก็ใส่งาขาวนะคะ แล้วก็ปล่อยให้ น้องเดือดนะคะ แล้วก็เคี่ยวสักเล็กน้อยนะคะ ดู texture ให้ได้ประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำราดข้าวหมูแดงนะคะ ทำง่ายมากเลย อันนี้เราแช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืนนะคะ อยากให้เพื่อนๆดูว่าหลังจากที่ทำเสร็จแล้วแช่ตู้เย็นเก็บไว้จะเป็นยังไง ปรากฏว่ายังเหมือนเดิมเลยนะคะ รสชาติไม่เปลี่ยนไม่เพี้ยนเลยค่ะ ทำง่ายนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปราดกับข้าว อันนี้ของเราเป็นข้าวหมูแดงแบบเต้าหู้นะคะ เป็นข้าวหมูแดงสไตล์แพลนต์เบสนะคะ เราก็จะ เราก็จะใช้โปรตีนเป็นเต้าหู้นะคะ วันนี้จะทำเป็นข้าวแล้วก็เห็ดก็ได้นะคะ แล้วก็ราดน้ำหมูแดงอร่อยมากค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ หวังว่าคงจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ Happy Healthy Homey จะมีคลิปอาหารเพื่อสุขภาพมาฝากกันอีกในคลิปถัดๆไปนะคะ อันนี้คือข้าวหมูแดงจำแลงนะคะ เราใช้เต้าหู้ แทนเนื้อหมูเนาะ เพื่อนๆสามารถเลื่อนดูสูตร ข้าวหมูแดงจำแลงของเราได้ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ และเดี๋ยวเราจะปักหมุดไว้ให้ด้วยค่ะ อ่านดูส่วนผสมได้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่างนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้ลองทำแล้วเป็นยังไงบ้าง ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ